بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ พระองค์ได้ทรงให้เราได้มีชีวิต มาถึงในช่วงของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับซึ่งเป็นเดือนที่ มีความพิเศษ เป็นเดือนที่มีคุณค่า เดือนหนึ่งนะครับที่อัลลอฮ์ได้ทรง ยกให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการประกอบพิธีฮัจญ์ ของมุสลิมทั่วโลกนะครับ ถึงแม้ว่าปีนี้ เราประสบกับบททดสอบนะครับหลายๆคน ก็ไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราควรที่จะเก็บมาทบทวน แล้วก็ไม่ได้หมายความว่า ประตูแห่งความดีจะถูกปิด นะครับประตูแห่งการสำนึกผิดจะถูกปิด ถึงแม้ว่าการใช้ชีวิตของเรานี้นะครับอาจจะต้อง ปิดตัวเองไปในหลายๆแง่มุมนะครับการเดินทางการ จะไปไหนมาไหนนะครับการใช้ชีวิตก็อาจจะต้องปิดตัวเองเยอะหน่อยนะครับในช่วง โควิดนะครับช่วงที่เราส่งทดสอบ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับความดีที่ อัลลอฮ์เปิดโอกาสไว้ในช่วงวาระต่างๆนั้นมันก็ยังไม่หมดนะครับประตูแห่งความดีสำหรับเราที่มีต่ออัลลอฮ์นั้นมีอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นเรามาดูนะครับว่าคุณงามความดี ในช่วงที่ เราได้มีชีวิตอยู่ในช่วงของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยน่าจะมีอะไรบ้าง โดยสิ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ กว้างๆนะครับว่า อามัน ซอและห์หรือว่าการทำความดีในช่วงของ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยเป็นที่รักยิ่งนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเป็นความดีที่นบีบอกแบบกว้างๆ นะครับเราก็สามารถที่จะ นำความดี ที่เราปฏิบัติอยู่ในกิจวัตรเนี่ยมาใช้ต่อหรือมาเพิ่มเติมให้มันเยอะยิ่งขึ้นในช่วงของเดือนในช่วงของ10วัน แรกของเดือนซุลฮิจญะห์เช่นการอ่านอัลกุรอาน นะครับการ กล่าวตักบีรการซิกรุลลอฮ์ การละหมาดต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มเพราะว่าการเพิ่มตรงนี้มันหมายความว่าอัลลอฮ์ เห็นอัลลอฮ์รู้แล้วก็เป็นที่รักยิ่งนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งขึ้นไปนะครับ การถือศีลอดนะครับก็ถือว่าเป็นความดีหนึ่งที่ อยู่คู่กับมุสลิมมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดที่อัลลอฮ์บัญญัติให้เป็นวาญิบ ซึ่งมุสลิมจะต้องปฏิบัติอยู่แล้วนอกจากนั้นเป็นการถือศีลอดที่เป็นภาคสมัครใจที่ส่งเสริมให้ทำการถือศีลอด ดังนั้นตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ย มุสลิมก็สามารถที่จะถือศีลอดได้นะครับ ตั้งแต่วันที่1ไปจนกระทั่งถึงวันที่9ทีนี้พอวันที่9เนี่ยมันก็จะมีพิเศษ นะครับซึ่งวันที่9ก็คือวันอาราฟะห์นะครับวันที่ บรรดาผู้ที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ เขาก็จะไปรวมตัวกันอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์นะครับที่มักกะห์ที่ซาอุดิอาระเบียแต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็ ถือโอกาสนี้นะครับในการที่จะถือศีลอดเพราะท่านนบีก็ได้กล่าว ถึงคุณค่าการถือศีลอดในช่วงของวันอาราฟะห์ ว่า ซียามุยอมอาราฟะห์การถือศีลอดในวันอาราฟะห์นั้นนะครับท่านนบีบอกว่าฉันหวังว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะได้ ลบล้างซึ่งความผิดก่อนหน้านี้1ปีและความผิดหลังจากนี้1ปี นั่นก็เป็นความพิเศษเฉพาะที่เราก็สามารถที่จะทำได้ นะครับช่วงโควิดเนี่ยเราก็สามารถที่จะถือศีลอดได้นะครับเราไม่ต้องไป รวมกลุ่มอะไรกันที่ไหนเราอยู่ในบ้านเนี่ยแหละเราก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวความดีอันนี้ได้นะครับด้วยกับการถือศีลอด ในวันอาราฟะห์นะครับและตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่8เราก็สามารถที่จะถือศีลอดได้เช่นกันนะครับในช่วงของ เดือนซุลฮิจญะห์นอกจากนั้นการตักบีรการที่เรากล่าว อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรเนี่ยให้เยอะๆนะครับการแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการซิกรุลลอฮ์นะครับการละหมาดก็เช่นกันนะครับก็ให้เราได้เพิ่มเติม ในช่วงของ10วัน แห่งความพิเศษของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับเพราะว่า ท่านนบีก็ได้บอกว่าอะลัยกะบิกัสเราะติสุญูดท่านทั้งหลาย จงมากด้วยกับการสุญูดลิลละการกราบไหว้เพื่ออัลลอฮ์เนี่ย เป็นการแสดงความใกล้ชิดระหว่างเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นโอกาสในการที่เราจะละหมาดซุนนะห์ต่างๆ แสดงความใกล้ชิดถวายความจงรักภักดีความรักของเราที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเมื่อ พระองค์บอกว่าอามันความดีนะครับที่เป็นที่รักยิ่งในอัลลอฮ์ก็คืออยู่ในช่วงของ10วัน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยเราก็แสดงออกถึงความดีที่ให้อยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจากการละหมาดเยอะๆเนี่ย จากการที่เราสุญูดเยอะๆเนี่ยการกราบไหว้ต่ออัลลอฮ์เยอะๆเนี่ยพระองค์ก็จะยกสถานะความดีให้เราสูงส่งยิ่งขึ้น แล้วพระองค์ก็จะลบล้างซึ่งความผิดความบาปของเราเช่นกันนะครับนี่ก็คือในเรื่องของ การละหมาดนะครับเห็นว่าเราจะมีหลากหลายในเรื่องของความดีแล้วแต่ใครจะมีความสามารถ บางอย่าง บางคนอาจจะยังทำไม่ได้นะครับเช่น การทำอุฎฮิยะห์เนี่ย อาจจะทำไม่ได้ทุกคน การเชือด สัตว์พลีทำกุรบาน เอาเนื้อมารับประทานเอาเนื้อมาแจกคนยากคนจนคนลำบากเอามาแจกเพื่อนฝูง เชือดแพะเชือดแกะเชือดวัวเนี่ยบางคนอาจจะ ยังไม่มีความสามารถแต่ว่าความดีอื่นๆก็สามารถที่จะทำได้แต่สำหรับคนที่มีความสามารถนะครับ ก็ให้เขาได้ทำการกุรบานให้เชือดกุรบาน ให้ทำอุฎฮิยะห์เพราะว่าท่านนบี ได้บอกว่าใครก็ตามที่มีความสามารถนะครับมีเงินมีทองมีความพร้อมในการที่จะทำกุรบาน แต่แล้วเขาละเลยเขาไม่สนใจที่จะทำกุรบาน ท่านนบีบอกว่าไอ้คนประเภทเนี่ยอย่ามาเข้าใกล้ที่ละหมาดของฉันแสดงว่าการทำกุรบานสำหรับคนที่มีความสามารถเนี่ยนะครับถือว่าเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์เป็นสิ่งที่ท่านนบีเน้นมากๆนะครับเน้นมากๆเพื่อให้เราได้ทำกุรบานได้ทำอุฎฮิยะห์กันส่วนคนที่ ไม่มีความสามารถเราก็ยังมีประตูอื่นอีกมากมายสำหรับการที่จะทำความดีนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับช่วง ที่พระองค์ได้ทรงเปิดโอกาสให้สำหรับบุคคลที่ได้มีชีวิตในช่วงของ เดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยเขาก็จงใช้ชีวิตใน ช่วงเวลาที่มีค่านะครับเพื่อให้ตัวเองนั้นได้เป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเราก็จะได้รับกับความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วจะเป็นผู้ที่ ได้รับกับความสำเร็จทั้งดุนยาและก็วันอาคิเราะห์นะครับก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์นะครับ ให้เราท่านทั้งหลายได้เป็นผู้ที่ ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติคุณงามความดีในช่วงของ10วัน ของเดือนซุลฮิจญะห์ที่เราได้มีชีวิตอยู่ในขณะนี้นะครับขอเราได้ทรงตอบรับความดีของเราทุกท่านนะครับเพื่อเราจะได้เป็นผู้ที่ ได้รับกับความสำเร็จโดยแท้จริงนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์